ไอรี่กล้าใส่หน้ากากคนดังไปเดินสยามกับเราปะ
ไม่กล้า
อยากกินอะไรเดี๋ยวเลี้ยงเลยถ้ากล้า
ใครอ่ะ อันนี้ใครอ่ะ
อันนี้เนมาไงวันนี้จะไปเดินสยามกับเนมาจุ่งจะจะจุ่งจุ่งจะจุ่งจะจะจุ่งจุ่งจะ
อ่า
<laughs> ต่อไปนี้ได้ยินอันนี้เราต้องเต้นนะ
ไม่เอาเต้นอะไรละคน
จุ่งจะ จุ่งจะเร็วจุ่งจะจะจุ่งจุ่งจะอ่า
คือหมดความสวยหมดอ่ะ
Eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero.
เฮ้ย น่าเกลียดอ่ะ กินน้ำได้ไหม
ได้ดิเฮ้ยจุ่งจ้าจ้าจุ่งจุ่งจ้า
โอ้ย
คือสะดุดกับพี่เนยอยากกินอะไรครับ
ผมไม่กินน้ำ
เฮ้ยเขาพูดบราซิล
เออ
พี่เนย
อาเซียซียีจาโกเดกเบเซดูบูดูยูไซ
อะจุ่งจ้าจ้าจุ่งจุ่งจ้ามองเห็นทางปะ
มองไม่เห็นอะไรเลย
เฮ้ยเฮ้ยพี่เนยอยากกินน้ำอะไรครับ
น้ำอะไรก็ได้ที่เย็นๆน่ะ
นี่เลยน้ำเปล่า
ใช่เพราะ นี่ไหนบอกจะเลี้ยงเลี้ยงน้ำเปล่าเนี่ยนะ
เอ้า
อยากรู้มุมมองของแทนวะหน้าพี่เน
อืม
เฮ้ย
มันตลกไม่ใช่แอลลี่ตลกนะ
มุมมองกูมองเป็นอย่างงี้เฮ้ยเอาน้ำอะไรอ่ะมองเห็นเมนูมั้ยเนี่ย
ไม่เห็น
มีทั้งสี่ตามองไม่เห็นได้ไงวะอะจุ่งจ้าจ้าจุ่งจุ่งจ้า ไม่เล่นกับกูแล้ว
อุ้ย
อ่ะพี่เนสั่งดิ
ไม่เอาสั่งเลย
พี่เนอยู่ไทยไม่เหรอสั่งดี
โอ้ย
พูดภาษาไทยใช้ได้แล้วนี่
เอาชาเขียวมาริพีชค่ะ โอ้ย ร้อน ขอบคุณนะ ไปแล้ว
พี่เนใส่หมวกก่อนดิ
เอ้ยจอให้หน่อยจอให้หน่อย เออเออ C O U C O U A L L Y X ครับ
ไอสัตว์คลิปกูปิดงี้เลยเหรอ
บ๊ายบาย